สวัสดีครับ นานานา นานานา ดูมันไม่ธรรมดาอาการที่ฉันเป็นแบบนี้เดินคุยกันมาดีๆทำไมมันเพ้อชอบกล
แววตาเธอมองที่ไรข้างในใจฉันมันสับสนหรือว่าเธอจะเป็นคนที่ใจฉันตามค้นหา
ใจมันยังกลัวกลัวว่าสถานะเราเป็นเช่นไร เป็นเพื่อนธรรมดาหรือว่า stage ไหนกัน
เธอจะเคยบ้างไหมที่แอบไปคิดถึงกันทุกวัน ใจบังเอิญตรงกัน
Come on, two, three, four.
ยังไงก็เป็นเธอ My heart is for you ที่เราคบกันอยู่จะเรียกคนรักกันได้ไหม
Love stage ฉันเอง
ตัวไป รักเธอก็แล้วไง ก็เลยต้องเผยให้เธอรู้
มันจะเป็นแบบไหนก็ยอมเสี่ยง
มันจะดีไม่ดีไม่กลัวละ
มีแต่เธอกับฉันข้างๆกัน
พอแล้ว
ฉันจะเดินจับมือไม่ยอมปล่อยฉันจะมองแต่เธอคนเดียวนะฉันจะมีแต่เธอทุกๆวัน ได้ไหม
ตอนที่ยังไม่มีใครไม่เคยจะคิดเป็นห่วงเธอเธอทำให้ใจกังวลทุกครั้งที่ฉันต้องหา
ยังไม่เคยจะมีใครฉันคิดถึงเลยสักครั้งเธอคนเดียวที่มาทำให้ฉันเฝ้าคอยคิดถึง
ใจมันยังกลัวกลัวว่าสถานะเราเป็นเช่นไร เป็นคนธรรมดาหรือว่า stage ไหนกัน เธอจะเคยบ้างไหมที่แอบไปคิดถึงกันทุกวัน ใจบังเอิญตรงกัน ยังไงก็เป็นเธอ My heart is for you ที่เราคบกันอยู่ จะเรียกคนรักกันได้ไหม Love stage ฉันเองลงตัวไป รักเธอก็แล้วไง ก็เลยต้องเผยให้เธอรู้ว่าจะเป็นแบบไหนก็ยอมเสี่ยง
มันจะดีไม่ดีไม่กลัวละมีแต่เธอกับฉันข้างๆกัน
พอแล้ว
ฉันจะเดินจับมือไม่ยอมปล่อย
ฉันจะมองแต่เธอคนเดียวนะ
ฉันจะมีแต่เธอทุกๆวัน
ได้ไหม
เป็นเธอฉันเลยต้องลองเสี่ยง ถ้าไม่ใช่เธอนิสัยแย่คงไม่ยอมเปลี่ยน บางครั้งก็เป็นเบลอทำตัวเหมือนเด็กเกรียน ที่บอกว่าแน่สุดท้ายก็แพ้เธอเป็นบทเรียน Yeah อ่ะแล้วไงใครสน stage ไหน แค่มีคุณไปด้วยผมก็พร้อมจะทุก stage ไง Now let's มุ่งสู่เส้นชัย cause we ready for this love stage right?
ก็เป็นเธอ My heart is for you ที่เราคบกันอยู่ เธอเรียกคนรักกันได้ไหม Love stage ฉันเองลงตัวไป รักเธอก็แล้วไง ก็เลยต้องเผยให้เธอรู้
มันจะเป็นแบบไหนก็ยอมเสี่ยง มันจะดีไม่ดีไม่กลัวละมีแต่เธอกับฉันข้างๆกัน
พอแล้ว
ฉันจะเดินจับมือไม่ยอมปล่อย ฉันจะมองแต่เธอคนเดียวนะ ฉันจะมีแต่เธอทุกๆวัน
ได้ไหม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้โห อ่าขอเสียงขอเสียงปรบมือให้กับพวกเราหน่อยได้ไหมฮะ
ไหนใครดู Love Stage บ้าง
ใครดู Love Stage แล้วบ้างครับ
อ่า
อ่าใครใครเป็นทีมพี่เรียวบ้างใครทีมพี่เรียวขอเสียงหนะฮะ
อ่าไหนไหนขอเสียงทีมน้องอันดาหน่อยครับ
โหทีมน้องอันดาเยอะมากเลยอ่ะ ทำไมพี่เลียวคือไปทำร้ายอะไรเขานักหนาก็มันไม่รัก <laughs> ก็อันแนะนำตัวกันหน่อยดีสักครั้งดีกว่าเนาะครับสวัสดีครับก้าวหน้าครับผม
สวัสดีครับเทอร์โบครับ
พวกเราสองคนนะครับก็เป็นนักแสดงจากซีรีส์ Love Stage นะครับก็ตอนนี้
Love Stage
on air จบไปเรียบร้อยแล้วนะครับไงก็อยากให้ไปติดตามรับชมย้อนหลังได้ทาง เอ เอ เอส Play นะครับใช่แล้วก็
เรายังมีเพลงอีกเพลงหนึ่งจะมาฝากพี่ๆน้องๆทุกคนด้วย
ใช่ครับเป็นเพลงเป็นซิงเกิลแรกของเราที่เราร้องกันสองคนเลยคู่กันนะครับเพลงแรกชื่อเพลงว่า
คู่กัน
แค่มีเธอก็ so good ครับ
So good ครับไปไปฟังกันเลย
ใครร้องได้ช่วยกันร้องนะครับเต้นด้วยแล้วกันเต้นด้วยนะ ไม่เคยต้องกลัวไม่มีเรื่องใดที่ทำให้ฉันต้องหวั่น
เพราะฉันนั้นมีเธออยู่ข้างกันทุกวันจึงมีความ มา มีเธอคอยยิ้มให้กัน คอยชาร์จให้มีพลังใจทำอะไรก็ดี แค่มีเธอก็ so good ไม่เคยจะต้องการอะไรก็แค่มีเธอข้างข้างกายหัวใจของฉันก็ชุ่มฉ่ำแค่มีเธอก็ so good ก็เธอน่ะคือความสดใสโลกนี้มีแค่เธออยู่กับฉันด้วยกันทุกวัน เป็นอะไรที่ so good มีเธอชีวิตยิ่งดีเธอคือคนที่ฟ้ามาโปรดเอาคนดีฉันแสนดี
มันจะมีอีกไหมคนที่น่ารักแบบนี้ มันคงไม่มีหรอกแต่เธอนั้นมีแค่คนเดียว
แบบฉันคนนี้มันพอดีใช่ไหม
ใช่เลยถูกใจจะตอนไหนก็ฟินก็เราสองคนจะอยู่ข้างกัน
สองคนจะอยู่ข้างกันแบบนี้แค่มีเธอก็ so good มีเธอคอยยิ้มให้กัน คอยชาร์จให้มีพลังใจทำอะไรก็ดี แค่มีเธอก็ so good ไม่เคยจะต้องการอะไรก็แค่มีเธอข้างข้างกายหัวใจของฉันก็ชุ่มฉ่ำแค่มีเธอก็ so good
เธอน่ะคือความ
สดใสโลกนี้มีแค่เธออยู่กับฉันด้วยกันทุกวัน เป็นอะไรที่ so good
ท่อนสุดท้ายทุกคนช่วยกันร้องด้วยนะครับ
มีเธอคอยยิ้มให้กัน คอยชาร์จให้มีพลังใจทำอะไรก็ดี
ฉันด้วยกันทุกวัน
เป็นอะไรที่ so good เป็นอะไรที่ so good เป็นอะไรที่ so good
เป็นอะไรที่ so good
ค่ งนำเรื่อง Love Stage ครับผ
Love Stage ค่
ม
สวัสดีครั
ะ
บ
คุณ
สวัสดี
สวัสดีครับ
ก้าวหน้าและคุณเทอร์โบครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เขามาสร้างซีนบนเวทีเราด้วยอ่ะ <laughs> นะคะ
โอ้โห
โอ้โหเลือกเชื่อเลยว่าเมื่อกี้ซีนเมื่อกี้ก็คือยืนกันแบบอ้ายจิ้นกันเต็มที่เลยนะคะ
เออ ที่ร้องนี่ สนุกใช่ไหมสนุกไหมครับ ชอบไหมครับ
ที่สุดนะอ่ะเดี๋ยวมาทำความรู้จักกับทั้งสองท่านมากขึ้นแล้วกัน เดี๋ยวให้แนะนำตัวกันก่อนเลยแล้วกันค่ะ
สวัสดีครับก้าวหน้ากิติพัฒน์
อ่าคุณคุณก้าวหน้ากิติพัฒน์แก้วเจริญนะครับ
สวัสดีครับ เทอร์โบชนกชนบุญมานวงศ์ครับ
ครับผม
ว้าว ถามแบบความรู้สึกก่อนดีกว่าวันนี้ มาเยือนเวทีของ Digital Your Life ของเราวันนี้ แล้วเจอกับแฟนๆ แบบเยอะขนาดนี้มาให้กำลังใจขนาดนี้รู้สึกยังไงบ้างคะ
อ่า
ตื่นเต้น ตื่นเต้นมาก แล้วก็ค่อนข้างร้อน
ไม่ค่อนข้างหรอกครับ แต่ว่าประเทศไทยก็อย่างนี้แหละซัมเมอร์
<laughs> แต่รู้สึก รู้สึกดีมากครับปลื้มปิ่มมากที่แบบแฟนๆ เยอะขนาดนี้แล้วก็ช่วยกันร้องด้วย เมื่อกี้มี
ครับ
มีที่เราเต้นแล้วแฟนๆ ช่วยกันร้องด้วยครับ
อื
อืม
ครับรู้สึกดีครับ
ม ค่ะ ก้าวหน้าล่ะคะ
ก็อุ๊ย <laughs> รู้สึกดีใจครับดีใจคือแล้วยิ่งช่วงนี้ได้เจอกับแฟนๆบ่อยก็เลยรู้สึก สนุกครับได้มาร้องเพลงได้มาเต้นกับแฟนๆด้วยครับ
อืมยิ่งได้เจอกันบ่อยก็รู้สึกใกล้ชิดมากขึ้นเนาะ
อืม
ใช่ครับใช
ใช่ไหม่คะ
ใช่ครับผมนะฮะและแน่นอนนะครับงานของเรา
อ่ะ
Digital Your Life เนี่ยอยากทราบว่าในชีวิตประจำวันนะครับของทั้งสองท่านเนี่ยมีอะไรที่แบบมีความเป็นเทคโนโลยีที่ชอบบ้างเออ
อืม
งานอดิเรกก็ได้นะเล่นเกมหรือเปล่า
อย่างเช่นแบบว่าเล่นเกมบนมือถือหรือว่ามีเทคโนโลยีอะไรที่เรา
อืม
น่าจะเล่นเกมนะครับ
ใช้บ่อยๆบ้าง
เพราะว่าส่วนตัวเป็นแบบเด็กติดเกมเป็นเกมเมอร์
ครับ อ๋อเป็นเกมเมอร์ด้วย
อืมเป็นเกมเมอร์ด้ว่ย
ใช
เกมอะไรบ้างไหนลองบอกสักหน่อยสิเผื่อแบบใครอยากจะไปท้าประลองในเกม
เอ่อ Dota ครับตี Dota
อ๋อตีดอทอืม
โอ
ไหนไหนใครตี Dota บ้าง
้
อ่าใครตีดอทบ้างไหนใคร
โอ้ยไม่มีเลย
ดอทเอนี้เนี่ยพี่คุณพี่เขาเปิด
เรา
ดอท
อยู่อ๋อ
เราตกยุคแล้วอะ
เอหรือที่รู้จักกันก็คือโดตานั่นเองใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่ฮะ
โอ้ที่บ้านก็ตีแบบว่าติดงอมแงมเหมือนกันนะคะอ่ะแล้วก้าวหน้าล่ะคะ
โอครับ
ครับของก็จะเป็นสายอ่านครับอ่านหนังสือคือ
อ๋อ
อืมอีบุ๊ก
เมื่อก่อนเราก็จะใช่เป็นอีบุ๊กคือเมื่อก่อนเราก็ต้องแบกหนังสือไปหนักๆใช่ไหมครับตอนนี้คือไม่ต้องละก็
ใช่ค่ะ
ครับ
ตอนนี้แหละจะจะกี่ร้อยเล่มก็อยู่ในมือถือแค่เครื่องเดียวเท่านั้น
พกเป็น ใช่ครับใช่
เออ
เองโอ้ก็เป็นเทคโนโลยีอีกหนึ่งอย่างที่ทำให้เราไม่ต้องแบกหนังสือไปเยอะๆอ่าน
ใช่
ถูกต้อง
ที่ไหนเมื่อไหร่ก็ได้
ใช่ครับ
นะคะอ่า
ใช่แล้วครับผมนะครับอ่ะตอนนี้นะครับแต่ละท่านมีผลงานอะไรอยากจะฝากแฟนๆหรือว่าให้ติดตามทางช่องทางไหนบ้างครับ
อืม เชิญเลยค่ะ
ครับแน่นอนครับก็เราก็มีผลงานที่เอ่อแสดงจบไปแล้วนะครับชื่อเอ่อเสน่หาสตอรี่ซีซั่นสี่นะครับตอนเสน่หากับชีวิตก็แล้วก็ Love Stage นะครับสามารถรับชมย้อนหลังได้ทาง เอ ไอ เอส Play ครับแล้วก็ยังมีนิติแมนแฟนวิศวะ ทาง วี ที วี ครับใช่
ครับ แล้วก็ฝากผลงานเพลงของพวกเราสองคนด้วยครับ ทั้งเอ่อเพลง Love State แล้วก็เพลงแค่มีเธอก็ So Good ครับผมจากค่าย Momenti Entertainment ครับ
ค่ะก็ไปติดตามผลงานนะคะของทั้งสองท่านได้เลยนะคะเอาละค่ะแล้วตอนนี้นะคะเราก็ได้รับเกียรตินะคะจากทางด้านของท่านผู้บริหารนะคะที่จะให้เกียรติในการมอบดอกไม้นะคะให้กับทางด้านของนักแสดงของเราด้วยนะคะในโอกาสนี้นะคะขอกราบเรียนเชิญคุณยุพเรศเอกธุรประคันนะคะประธานกรรมการบริหารบริษัท
ครับ ครับผม
GYuCreative และเป็นผู้อำนวยการสร้าง Love Stage ด้วยนะคะ
ครับผมนะครับแล้วขอกราบเรียนเชิญนะฮะคุณโทโมมิโคบายาชิกรรมการบริหารบริษัท GYuCreative จำกัดให้ขึ้นมาบนเวทีด้วยนะครับ
กราบเรียนเชิญเลยค่ะ
นี่ ครับผม ขอเชิญนะครับ
นอกจากนะคะจะเป็น Organizer นะคะสำหรับงาน Digital Your Life นะคะสองพันยี่สิบสอง แล้ว
ใช่ครับ
ก็ยังเป็นผู้อำนวยการสร้างนะคะสำหรับ Love Stage ด้วย
ใช่ครับผมนะฮะเพราะว่าคุณยุพเรศเนี่ยนะครับก็เห็นนะครับถึงความสนุกนะฮะของตัว Original Manga นะฮะของตัว Love Stage นี้และรู้เลยว่าถ้านำมาสร้างให้เป็นแบบว่าซีรีส์นะครับจะต้องถูกใจคนดูชาวไทยแน่นอนครับ
ใช่แล้วนะคะโดยเฉพาะสาววายทั้งหลายนะคะถ้าเผื่อไม่ได้อ่านเรื่องย่อแล้วต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่น่าติดตามมากๆจริงๆนะคะใครที่ยังไม่เคยได้ลองดูนะคะอยากจะให้ลองเปิดใจนะคะกับซีรีส์เรื่องนี้ดูแล้วรับรองว่าคุณจะหลงรักซีรีส์วายอย่างแน่นอนค่ะ
ใช่แล้วนะครับและอย่าลืมนะครับไม่ว่าจะเป็นนักแสดงนะฮะไปแสดงภาพยนตร์เรื่องต่อนะต่อไปอะไรซีรีส์อะไรอยากให้ติดตามกันไปเรื่อยๆเลยให้กำลังใจกันไปเรื่อยๆนะครับ
ใช่แล้วค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตนะคะเซลฟี่กับแฟนๆนะคะ
ครับ
ก็ต้องขออนุญาตนะคะสำหรับแฟนๆด้านล่างด้วยนะคะเพราะว่าช่วงนี้แหมเรื่องของพรบเนาะ
อ่าครับขออนุญาตนะครับ
นะคะพี ดีพี เอ นะคะก็ขออนุญาตนะคะถ่ายรูปนะคะเพื่อใช้เป็นการประชาสัมพันธ์งานนั่นเองค่ะพร้อมนะคะ
ขออนุญาต
หนึ่งสองสาม อีกครั้งนะคะหนึ่งสองสามค่ะ
ขอบพระคุณครับ
วิดีโอค่ะ
วิดีโอครับ
โบกไม้โบกมือได้เลยค่ะ ใครมีป้ายไฟโชว์ได้เลยนะ อีกหนึ่งช็อตค่ะ โบกไม้โบกมือทักทายได้เลย
เย้
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณทางด้านของผู้บริหารของเราด้วยนะคะคุณยุพเรศเอกธุรประคันนะคะกรรมการประธานกรรมการบริหารบริษัท GYuCreative จำกัดนะคะ
ครับขอขอบคุณนะฮะคุณโทโมมิโคบายาชิกรรมการบริหารบริษัท GYuCreative จำกัดด้วยเช่นกันนะครับ
ค่ะแล้วก็ต้องขอขอบคุณนักแสดงนำของเราทั้งสองท่านด้วยนะคะจาก Love Stage ค่ะ
ขอบพระคุณครับนะฮะขอบคุณกลุ่มแฟนคลับที่นำป้ายไฟมาให้ด้วยนะฮะโอ้โห
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขนมาเต็มที่มากเลยครับ
นะคะ
ครับผมนะฮะอ่ะขอบ๊ายบายแฟนๆหน่อยบ๊ายบายแฟนๆหน่อย
อ่ะเดี๋ยวให้ทิ้งท้ายหน่อยละกันทิ้งท้ายให้กับแฟนคลับหน่อยละกัน
ครับผม
โอเคค่
โอเคครับขอบคุณนะครับคุณก้าวหน้าแล้วคุณ
ขอบคุณ
ะ
เทอร์โบ
คร
ขอับคุณค่
บ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ะ